สังเกตชีวิตของเราดูดีๆนะ บางทีเราใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันน่ะมัวแต่บ่นว่าสิ่งนั้นมันไม่ดี สิ่งนี้ไม่โอเค หลายๆคนชอบว่าตัวเองอะว่าเราเป็นคนที่ช่างโชคร้ายเหลือเกิน เราไม่เคยรู้ตัวเลยใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเราอะเป็นคนที่โชคดีเกือบจะมากที่สุดในโลกแล้วนะ วันนี้ถ้าเราเปิดตู้เย็นมาแล้วมีของกินที่บ้าน มีเตียงให้นอนนุ่มๆสบายๆ แปลว่าคุณน่ะเป็นคนที่รวยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกแล้ว แล้วถ้าคุณเปิดกระเป๋าตังมา แล้วมีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์ ถึงแม้ว่าจะเป็นเศษตังค์ก็ตามนะ คุณน่ะอยู่ใน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยทั้งโลก เรายังจะสามารถบ่นอะไรได้ในชีวิตของเราอีกเหรอ เราจะสามารถบอกว่าสิ่งนั้นไม่ดี สิ่งนี้ไม่ดีในชีวิตของเราอะได้อีกเหรอ ถ้าวันนี้คุณตื่นมายังหายใจอยู่ โดยไม่เจ็บไม่ไข้ ร่างกายครบ สามสิบสอง ประการ คุณโชคดีกว่าคนนับล้านที่กำลังจะตายภายในอาทิตย์นี้หรือภายในอีกเดือนข้างหน้า วันนี้เราดูแลรักษาร่างกายของเราให้มันสุขสมบูรณ์บ้างหรือเปล่า ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณเข้าใจได้ นั่นแปลว่าคุณน่ะโชคดีกว่าคนนับล้านล้านคนที่มีสายตาแต่มองไม่เห็น มีหูแต่ไม่สามารถที่จะรับฟังได้ มีปากแต่ไม่สามารถที่จะเปล่งเสียงพูดได้ วันนี้เราครบ สามสิบสอง ประการน่ะ เราเลือกที่จะใช้ เราจะเลือกมีชีวิตที่ติบ่นว่ากล่าวคนอื่นเต็มไปหมด หรือเราจะเลือกให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยเรื่องบวกๆ เรื่องดีๆ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะพร่ำบ่น เพื่อที่จะด่าว่าหรือรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายนะ เราเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งรอบตัวให้ดีขึ้น เพื่อที่จะใช้พลังทั้งพลังกายพลังสมองของเราทำสิ่งต่างๆรอบตัวให้บวกมากขึ้น และทำตัวเองนั่นแหละให้สูงส่งยิ่งขึ้น เราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าและสร้างคุณค่า อย่าทำให้ตัวเองตกต่ำไปด้วยความคิดหรือทัศนคติของตัวเองเลย เพราะสิ่งเนี้ยเราเลือกได้ เราฝึกได้ และชีวิตนี้เป็นของเรา สินเสมอแล้วเจอกัน เออภัยรักษ์